พามาชมระบบ Push Start นะครับใน Honda City นะฮะปีประมาณ 2012 เดี๋ยวเราทดสอบนะฮะ ระบบสั่ง Start ผ่านรีโมทกดไว้นะฮะ5วิไฟกระพริบปล่อยได้เลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะไฟกระพริบพอติดแล้วนะครับได้ยินเสียงเนาะ โอเคเดี๋ยวจะให้เด็กเดินไปเปิดประตูนะฮะ เดี๋ยวรอไฟกระพริบนะครับไฟกระพริบที่ตัวรถนะฮะ ตอนนี้ประตูยังล็อกอยู่นะฮะ รถติดแล้วนะครับแต่ประตูยังล็อกอยู่นะฮะเดี๋ยวให้น้องเดินเข้าไปฮะเนี่ยฮะเปิดประตูเลย เปิดประตูไม่ได้นะครับเนื่องจากประตูล็อกอยู่จนกว่าจะเดินเข้าใกล้รถนะครับระบบตรวจจับกุญแจนะครับพบว่ามีกุญแจ ประตูจะคลายล็อกเองนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะเนี่ยเปิดได้แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตรง ในตัวรถนะฮะเดี๋ยวน้องปิดประตูฮะ นี่ฮะ พอเราเปิดประตูออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเห็นปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้เลยนะครับตอนนี้เราจะดับรถได้ก็ต่อเมื่อกดปุ่มตัวนี้นะครับโดยการเหยียบเบรกนะฮะเหยียบเบรกแล้วดับเครื่องนะครับ นี่ฮะดับเครื่องเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะสตาร์ทนะครับเราให้เรากดปุ่มตัวนี้เหยียบเบรกอีกทีนึง สตาร์ทติดเลยเรียบร้อยฮะ นี่นะครับระบบ Push Start ดับเครื่องฮะ ต่อไปทดสอบระบบ PKE นะฮะ PKE นี่เดินออกห่างรถประตูจะล็อกเองนะครับ อยู่นะฮะผมปิดประตูแล้วนะครับดับเครื่องปิดประตู เดินห่างจากตัวรถออกมาครับ ประมาณ5เมตรประตูจะล็อกอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปเปิด สังเกตไฟที่ตัวรถกระพริบนะฮะเนี่ยรถล็อกแล้วนะครับเปิดประตูเลยฮะ จะเปิดไม่ได้นะครับจนกว่าเราจะเดินเข้าใกล้รถนะครับระบบตรวจจับ detect สัญญาณได้จากตัวกุญแจเขาจะเปิดได้ทุกประตูนะฮะ ฟังเสียงนะครับ นี่ฮะเปิดแล้วประตูหน้าเปิดได้เลยครับเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจการติดตั้งระบบ Push Start Smart Key ระบบ PKE แบบนี้มาหานาได้ครับ